ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะครับ เราจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับ ตัวเลเซอร์รุ่น Pro Max นะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างสูงนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างหมี BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับรถรุ่นใหญ่นะครับ คันนี้เป็น BMW X6 นะครับ วันนี้นะครับเจ้ารถคันนี้ลูกค้านะครับนำมาปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Bi-LED Laser นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าแสงนะครับจากโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานแล้วนะครับ เรามาดูคุณภาพแสงก่อนนะครับ ตัวนี้คุณภาพแสงจากลูกแก้วตัวเดิมเราจะสังเกตได้เลยครับ จะมีคราบเขม่านะครับเขาเรียกคราบเขม่านะครับในการใช้งานนะครับขุ่นนะครับทำให้แสงออกได้ไม่เต็มร้อยนะ วันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เราเดี๋ยวมาวัดค่าแสงครับ คันนี้ครับค่าแสงเดิมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ไม่เกิน 1,600 นะครับ สโลแกนนะครับเน้นย้ำนะครับเจ้าของร้านลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ก่อนทำเราจะมีการวัดแสงนะครับ เทียบแสง ก่อนและหลังติดตั้งเสมอนะครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนกับวิธีการเปิดโคมนะครับ อันนี้โคมนะครับจะเปิดด้วยน้ำยาเปิดโคมนะครับ เป็นน้ำยาเปิดโคมซิลิโคนครับสังเกตจะออกมาได้โดยง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ขอบโคมไม่ช้ำนะครับ สังเกตได้นะครับ ตัวนี้ขอบโคมนะครับ สนิท ชิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องห่างนะครับ ไม่มีรอยงัด มาถึงตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ที่เราถอดออกมาครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ Hella นะครับ ในรุ่นของตัว 3.0 นะครับ เราจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับ ตัวเลเซอร์รุ่น Pro Max นะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างสูงนะครับ เป็น Blue HD Card นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์นะครับที่เรานำเข้าไปติดตั้งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ในรุ่นของตัว LED นะครับ ตัวนี้จะยึดกับฐานเดิมเลย ใช้รูน็อตเดิมนะครับ ไม่เจาะโคมนะครับ ไม่ทำลายโคม ระบบไฟนะครับ ระบบไฟตัวช่วยเลี้ยวตาม หรือตัวมอเตอร์ servo นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำมาวัดนะครับ ด้วยเครื่องวัดแสงนะครับ ตอนนี้นะครับเราวัดได้นะครับ 1,276 นะครับ ให้สังเกตที่เลขคูณ 10 นะครับ ก็คือ 12,760 นั่นเองนะครับ ซึ่งค่าแสงก่อนที่เราติดตั้งจะอยู่ที่ 1,557 นะครับ ก็คือไม่มีคูณ 10 นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายประกอบชิ้นงานนะครับ ภายในโคมนะครับ เช็ครายละเอียดภายในโคมนะครับ ก่อนนำเข้าตู้อบโคม นำโคมประกอบขึ้นหน้าตัวรถเช็คระบบไฟ ส่งมอบรถให้กับลูกค้าครับ